จน เครียด กินเหล้า จน เครียด
เออ
กินละ
ผัวคะ
หืม
นี่รายการ Got Talent นะผัวคะเป็นรายการปลดหนี้ใครชนะจะได้เงินสิบล้านค่ะ
โอ้ สั้นบ่
และตอนนี้รายการของเราก็รับสมัครคนที่มีความสามารถ สามารถทำอะไรก็ได้ที่มีคนอยากดู
ไปไหมคะผัวคะผัวขา
แล้วเฮาสิมีความสามารถหยังล่ะไปโชว์
อ้ายก็ลอง search เบิ่ง Google ติล่ะ
อิหยังก่อนนะ Google บ่ อ๋อ ฮู้แล้ว แฮ่
อ้อสวัสดีครับมื้อนี้คุณมีโซ่หยังอยากจะมาโซ่ล่ะครับ
มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับ ผมใช้เวลาเบิ่ง Google สิบนาทีเพื่อโชว์นี้เลยเด้อ
แล้วถ้าคุณได้เงินรางวัลคุณสิเอาไปเฮ็ดอิสังล่ะครับ
เอ้ย มังนี่ถามงองอ ผมสิเอาไปแก้มือ วังเช้านี่ผมเสียนะ ผมก็บ่มีเงินเหลือติดตัวเลย
หมายความว่าจั่งใดครับ คุณเสีย คุณเสียหยังครับ
ปอกเก้าสามเด้งนั่นแหละ
เอาถ้าพร้อมแล้วคุณผู้ชมทางบ้านได้พร้อมแล้วบ่อ้าวเราไปเบิ่งกันเลย
เออผัวครับหนูกลัวค่ะ
บ่ต้องกลัวอะไรล่ะ มาโลด โอ้ย ข้อยอายเด้
สวัสดีค่ะมาจั่งใดล่ะคะ
เออ ผมย่างมาครับ
บ่แม่นหมายถึงมาจากไหนอะค่ะเออผมมาแต่เรือน
โอ้ยมักดีกวนประสาทเว้ย
ครับ
แล้วมื้อนี้มีหยังมาโชว์เหรอคะ
เออ ผมสิมาโชว์มายาเมียนะครับ
มายากลโอ้ย
เอ้ย ลืมโทษโทษ
เอาคันพร้อมแล้วก็เริ่มเลยค่ะดิฉันยกเวทีให้คุณ
ครับ ผมเริ่มเลยนะครับเด้อ ชวบ ว้า
โอ้ย เฮ็ดได้จั่งใดวะ ว้าว
กอกสองพร้อมแล้วบ่ ชวบ
มันคือไวแท้วะ
ดิฉันไม่อยากจะเชื่อเลย กอกสามนาทีเด็ดนี่ ชวบ ที่รักจ๋า
เฮ้ย ของดี
นี่ อะไรวะเนี่ย ไอ้สตีฟเบิ่งแน่นี่ ฮะ อ้าวข้อยคิดว่าเจ้าแล้วแล้ว แก้ตัว
เฮ้ย น่าชื่นชมอีหลีเว้ย
คักอีหลีโชว์นี่บ่เคยเห็นมาก่อนเลยในชีวิตโอ้ยสุดยอดอีหลีเห็นของดีนำอีก
ดิฉันตื้นตันใจ
โชว์ของคุณมหัศจรรย์มากเลยค่ะ
ที่ฉันยกให้คุณเป็นที่หนึ่งเลยค่ะ
ฮ่า เฮาสิรวยละเมียเอ้ยเนาะชาตินี้ชนะเลิศ
เอ่อ คุณรู้สึกจั่งใดเหรอครับที่เป็นผู้ชนะในมื้อนี้
ผมดีใจหลายๆเด้อครับเด้อ มื้อนี้แหละผมสิเอาเงินที่ผมเสียไปกลับคืนมา
และคุณมั่นใจบ่ครับว่าคุณสิได้เงินคืน
ฮะ แน่นอนอยู่แล้วข้อยเก่งอยู่แล้ว ผมสิเฮ็ดมันหมดโตเลยถ้าเบิ่งอะ
แล้วถ้าคุณเสียเด้อครับ คุณสิเฮ็ดจั่งใดต่อไป
บ่เสียดอกเชื่อข้อย
เอาละ คันเพิ่นมั่นใจจั่งซั้นแล้วก็ปล่อยเนาะ เออ เราบ่กวนเพิ่นแล้วล่ะ
ใช่แล้วบ่ข้อยฟ้าวไปหาเงิน เนี่ย บัดที่กูไปฮ้องเพลงหั้นนะมึงก็บ่ให้กูได้เนาะ มื้อนี้กูต้องชนะโตให้ได้เด้อ
กิน เสีย
กินอีกแล้ว
เสีย
กิน
กิน
ป๊อกเก้ากินอีกแล้ว
เสีย กิน
ป๊อกสิบกินอีก จน เครียด กินเหล้า โอ้ย <laughs> เมียก็ถิ้มแล้ว
เออที่รักจ๋าวันนี้อยากได้อะไรหรอครับ
หนูอยากได้สร้อยทองกับรถหนึ่งคันค่ะ
ได้จ้ะเดี๋ยวพี่จัดให้
ใจดีมากๆเลยค่ะ ไม่เหมือนผัวคนก่อนเลย
การพนันเฮ็ดให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไป ขนาดเมียเขาแท้ๆครับก็ยังถิ้มเขาไป ทุกคนรู้แบบนี้แล้วก็อย่าไปหลิ้นเด้อครับเด้อ มันเป็นสิ่งที่บ่ดี สุดท้ายนี่ก็บ่เว้าหยังหลายดอกครับ ฝากติดตามนำแหน่เด้อ